เราได้ยินกันใช่ไหมเนี่ยทุกคน
ได้ยินพี่บอล
เออไอเดนอยู่ไหนอะ
ข้าวมึงเนี่ย
เออ นั่นเลยกูไม่มีแรงกูฟังได้อย่างเดียวก็พอดีแค่นั้นละ
โอ้โหพี่นั่งพักเลย
เหี้ยกูไปโรงพยาบาลมาแม่งไม่หายพรุ่งนี้น่าจะได้นอนโรงพยาบาลของานด่วนเลย
โอ้โห
ไป ยาแก้ไอตาประเช่ เขาไม่ได้จ่ายแต่กูแดก
ไหนๆเราก็รวมกันแล้วแนะนำตัวหน่อยไปทีละคนนะครับทุกคน
ชาวติ้งหน่อยพี่ไม่ได้
สลับฟันปลากันหน่อย กูเชาติ้งแล้วแหละ แล้วน่าจะหน่วงเปล่าวะ
พี่ต้องตะโกนโอซีด้วย
เจ็บคอเดี๋ยวนะ มาคำผ่านไปคนแรก
ตรงนี้ป่ะครับ
ไปถอดรองเท้าได้
เอาเลย
แก่
ตกพูดแล้วพูดละ
สวัสดีครับซื้อคำผ่านนะครับ สวัสดีครับซื้อคำผ่านนะครับผม
นามสกุลและฉายาด้วยไอ้
นามสกุลคำผ่านที่สารไตครับ
จำผมได้ไหม
ทายาทเทพ
ฉีดยาพี่ฉีดยา
ครับ
อะไรวะไอ้เต็ด
ผ่านนี่มึงปืนเหรอเนี่ยเอาแบบเอาอาวุธที่ตัวเองเล่นด้วยนะ
อาวุธที่เรียนไม่ครับเป็นสายชุบครับสายชุบ
โอ้ยชุบอย่างเดียวแล้ว
ก็ไม่เรียนได้ครับแต่ว่าติดถนัดชุบเยอะครับ ครับ
ไปสลับกันขึ้นไปแล้ว อย่าช้า เอาไอ้เหี้ย
มันได้เวลา
เร็วก้าวมาหน่อยเร็ว
แต่มันเห็น
แนะนำตัวเราอยู่ทั้ง
มันมาแล้วดิเดี๋ยวมันเห็นเทนปีศาจมันมาแล้วดิ
เอาเร็วคนต่อไป
ใครอ่ะมาดิคนต่อไปอ่ะ
เริ่มเหรอ
เอาฝั่งในประเทศอ่ะมาก่อนเลยทีละคน
ผมชื่อเลนครับพี่ หรือเรียกแรนก็ได้ครับพี่เรียกแรนก็ได้ครับมันจะซ้ำคนอื่นชื่อแรนครับพี่เล่นไม้มีดครับ เป็นไม้กลางครับผม
ไอ้นี่อยู่ไหนไอ้นี่อยู่ในประเทศอยู่แล้วหรือยังไง
ดัมเบิลเฮดครับพี่ดัมเบิลเฮดครับ
ไปต่อใครต่อ
โดหรือเปล่าเนี่ย
จอห์นนี่โฮปครับผม
ไม่ไรนี่ใส่เสื้ออะไรมาเนี่ย รั่วอะไรเนี่ย
เฮีย
เออมันอยู่กับเราจริงเปล่าเนี่ยเลส
อยู่จริงอยู่จริง
เคลียร์ดิน้อง
โอเค
แหลมว่ะ
ดูตะกูเด็ดคนโฮมได้ดิ
ดูนามสกุลกูด้วยนะ
เชี่ยดำครับเชี่ยดำเล่นมีดครับเล่นมีด
จริงอยู่เลย
เล่นควายหรอ
ไอ้เฮียนี่เข้าแก๊งปุ๊บแก๊งแตกปั๊บนะกูบอกให้ ไอ้ตัวเนี้ยช่วงนี้สร้างปัญหาไปเยอะด้วย
แต่อย่าเพิ่งกลับนะพี่
เออ
ไม่ใช่
อยู่นั่นแหละอยู่ MK นั่นแหละ
ไม่เอา
ฝากเฮียติไว้
ไม่เอาไม่เอาหรอก
อยู่สักปีนึง
หาไปเรื่อยเลย
อันนี้นะแต่ตามวอลเนี่ยตามชื่อในวอลเนี่ยไอเดียว
ไปต่อ
ไปดีเฮ้ยไอ้ลี
ชื่อเดียวครับอยู่ HOPE เล่นปืนครับ
เอาเลยรีบออกไปอย่าช้ามันจะได้ไม่เสียเวลากัน
ว่าไงเลย
ก็ตามวอ
เอาดิ
เรียกตามวอจะได้ไม่มั่ว
ชื่อไปครับอยู่โฮมครับเล่นปืนกับไม้ครับ
กูไม่รู้อ่ะเออไอไปฝั่งนู้นดิน้อง
ก็ทีเฮีย
เริ่มหนักแล้วตอนนี้ หัวปวดหัวปวด
เอาเร็ว
อ่ะไปต่อเด็กใครเนี่ยตาใครเนี่ย
ไอเคไปดิน้องแนะนำตัวให้น้องดู
ฮะ
อะไรวะ
โหลไอ้พี่แหลมดีโห
ชื่อฟ้าคามครับแต่มันเฮเล่นไม้มีดปืนครับ
เอาต่อดีเฮ้ยมึงอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยเร็ว
คนที่ยืนอยู่มึงไม่ได้แนะนำตัวมึงก็รีบออกไปดี มึงจะช้าทำไมล่ะ
เออ เรื่องรั่วเรื่องรั่ว
ชื่อโปเต้ครับอยู่เล่นไม้ครับ
แก๊งมึงเหมือนมีพวกแก่ๆเลยเนาะเพื่อนเนาะ ผมเนาะ ไป
ชื่อมอสครับไม้หนึ่งโฮปครับ
วะ ใครมึงเป็นไม้หนึ่งโฮปเนี่ย
คนไอ้เหี้ย
มั่นใจยิ่งไหลเลย
ตอนไหนเนี่ย
ไม่น่ารอดอ่ะไปต่อดิอ่ะ
โดพี่แบ็คมาดิ
ไปต่อดิใครอ่ะเออ
ชื่อแบ็คครับ
เลยก็ได้โฮปอ่ะ
ปืนโฮป
เออใครไป
ตัวหนึ่งก็เนี่ย
ชื่อเทเลอร์ครับ ปืนโฮปครับ
อ๋อยอดเลยครับชื่อเอิร์ธครับเล่นอะไรไม่เป็นเลยครับ
ไอเลสแล้วอีโวเรามีกี่กระบอกอ่ะ
ชื่อแพทอันเดียวครับ เล่นไม้ครับ
เออแต่ช่วงนี้ผมเห็นประเด็นไอ้นี่ใช่ไหมประเด็นที่เขาบอกว่า มีประเด็นเดือดเรื่องไอ้นี่ป่ะ เคโอดีที่เป็นลูกรักอะไรอะเรื่องปืนเนี่ย เรื่องปืนเนี่ยผมบอกให้ได้แล้วว่าทำไมซัมเมอร์ถึง
วัง
เอาแบบแบนปืนมานะใน patch หน้าเนี่ย ทำไมถึงมีแบนปืนอันเนี้ย ถ้าใครอยากรู้
ชื่อทันเดอร์
กดหัวใจให้ผมกด ไอ้นี่ด้วย กดหัวใจกดไอ้นี่ด้วยเดี๋ยวมีอธิบายให้ฟัง
เม็ดเร็ว
ชัดเจนแจ่มแจ้งนะ
น้อง
ชัดจริง
ชื่อพอครับเล่นปืนครับ
เรื่องนี้เคลียร์เลยผมไม่อยากให้มีดราม่าข้างนอก
โอครับฟูดครับฟูด18จอครับเล่นปืนครับ
ตัวครับชื่อพีครับอยู่เดี๋ยวมาเล่นปืนครับ
เราฟังเลยฝากกดหัวใจให้ผมนะครับ
แม่งถามกูใส่เสื้ออะไร
เผื่อผมพูดไปแล้วมันจะ
ไม่ได้บอกเล่นอะไรเลย
ดีขึ้นนิดนึง
สวัสดีครับชื่อมิยาครับจากไดมอนด์เฮดคนว่างชุบครับ
สวัสดีครับชื่อจอครับเล่นไม้ครับ
ชื่ออะไรนะน้อง
จอครับจอ
อ๋อโอเค
มีปัญหา
ไอ้นี่ใครเนี่ย
ชื่อวิวครับเป็น support ครับ
ไอ้น็อต
ลงมาไหนๆก็มาแล้วลงมา
อ่ะกี่ไปกี่คนแล้วอ่ะเพื่อน
เคลดีมาเข้านี่มา
สันตา
วินครับเมนปืนครับไดมอนเฮด
คนนึงอะใครวะไอ้รองเท้าแดงน่ะ
ชื่อเลยครับปืนไม้ครับมาจากไดมอนเฮด
เอาตัวนี้เลยเหรอ
ภาพมันไม่แหลกใช่ไหม
แนะนำตัวดิมาบอกพี่บอลเร็ว
ชื่อมีนว่าไปน้อง
มาบอกพี่บอลเร็วน็อต
เฮ้ยใจเย็นโอ้โห
เอ้าไอ้เหี้ยคุยกันไว้ยังไงมาดิ
กองไว้ตรงนั้นแหละ
ได้เหรอครับพี่
ยังไม่ออกนะรีบมา
ยังครับพี่ยังครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งมาขู่ดิยังไม่ออกนะ
อาดัมพอเถอะอาดัมพอเถอะไอ้บทตัวตลกอ่ะพอละดำพอละหยุด
เพชรว่ะ
เศร้า
หลักๆของพวกกูปืนไวหมดน่าจะมีบาง
ของพวกกูเหมือนกันปืนส่วนใหญ่เป็นปืนไวเลย
แต่มันก็ปืนไวหมดพี่ปืนไว
แล้วทรัพยากรอ่ะของมึงมีอะไรบ้างเนี่ยแก๊งมึงเนี่ย
มีรถพร้อมหนี้เพื่อน
งั้นกองไว้ตรงนั้นแหละเอาแค่คนใดมันนี้ก็พอละ
เอาไปพูดกันนะ
ไอ้พวกนั้นกองไว้ตรงนั้นแหละเพื่อนไม่มีหนี้ใช่ไหมเพื่อน
ไอ้มีไม่มีแต่ตัดภาระ
เออทางนั้นดีเรา
ตัดไปตัดภาระลงที่มึงคนเดียวไงกูไป
น้องๆน้องๆเหลือกี่คนเนี่ย
ของกูน่าจะ14 13 14นะ
ไม่หมายถึงว่าน้องๆเราอะมันเหลือกี่คน
คนเก่าเลยนะ
เออ
ไอ้แยกให้พี่หน่อยดิไอ้เอิร์ธนำทีมมาข้างหลังหน่อย
ก่อนแก๊งแตก
อะไรอะ
อยากรู้ก่อน
นำมาข้างหลังหน่อยไอ้นั่นอ่ะก่อนที่ดัมเบิลเฮดจะแตกอ่ะ
มึงเหลืออยู่10 คนมั้ง10 คนถึงหรือเปล่าเนี่ย
ถึงที่ไหนล่ะ
เดินก็เดินมาอยู่ข้างหลังกูก็ได้เนี่ย
เออก็กูอยากรู้
ไอ้แพทไอ้วอ
นับกูไปก็2แล้วไอ้รำเนี่ย
หายไวๆครับบังบอล
เก่าอยู่นะไอ้เจียวมึงยืนค้างทำไมอ่ะโอ้โหต้องเรียกรายชื่อเลย
มึงลืมแล้วเหรอ
ไม่รู้เก่าแค่ไหนอ่ะ
หมดแล้วมีแค่นั้นแหละเพื่อนนั่นก็จะมี2 คนที่ยังเป็นพวกไอ้ทหารโทษอยู่ทหาร
อ๋อมีทหารด้วย
รุ่นเฮฟวี่เวท
2 คน
มีทหารได้พีไอพีมานี่ยังเนี่ย
เนี่ยข้างหลังเนี่ย
อยู่ข้างหลังเลย
2 4 6
ถ้างั้นตัวหลักเราก็
12
เดี๋ยวประมาณนี้
พี่จอนทหารเก่าด้วยเหรอ
เนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วเพื่อนแค่มากกว่า10 คนก็พอแล้ว
ไอ้คินปะเนี่ย
เสีย DMH ว่ะ
มาต่อเข้าสล็อต
มึงก็จอดข้างนอกดิมึงจะไปจอดข้างในทำไม
โอ้ยไม่รับหรอกไม่รับหรอกพวกกากพวกไก่
เห็นคนตรงนี้นั่ง
ไอบอลมาเข้าไอ้ DMH พร้อม86ครับเพื่อนมา
โอ้เก็บกองไว้ตรงนั้นรถกากไอ้เหี้ย
ยังแปลที่ดูดไข่อยู่เลย
ที่ไอ้86ที่กินซูเปอร์บางบอล
ไม่แดกนะไม่แดกนะไอ้แล้วตอนนี้ในสล็อตได้อะไรพวกมึงเคลียร์ยังเนี่ยหรือยังไงเนี่ย
เคลียร์แล้วมันก็ยุบไหมเพื่อนถ้ายุบมันก็คือแบบรวมสล็อตอะก็ไม่ได้ติด cooldown
อ๋อมันไม่ได้ติด cooldown ใช่ป่ะ
ใช่ใช่แต่เป็นรวมสล็อต
แล้วรวมยังอ่ะตอนเนี้ย
ยังทำมานี่ก่อนเนี่ย
แล้วตอนนี้สล็อตมีเท่าไหร่ทั้งหมดเราอ่ะสองแก๊งเนี่ย
28 27 28วันนี้
27 28ไม่หมายถึงว่าถ้ามันรวมกันแล้วอ๋อเราทหารใช่ปะ หลักๆคือครบแล้วถูกไหม
ใช่ใช่
ทรัพยากรอะเพื่อน
กลับมึงไงก็มึงกำลังกลับDMH อะ
กูมีมา150
มีอะไรเป็นนะ ไม่หมายถึงว่าไอ้อาวุธเงินในช่างแม่ง มันไม่ใช่ปัญหา
อาวุธมันก็มีแค่ไม้กับมีดด้วย ของ
อาวุธ tier 3มีกี่คน
tier 3มีแค่กู คนเดียว
กูด้วยกูมีความ
โฮป
มึงคนเดียวเหรอ
ใช่
แล้วของฝั่งเรามีใครบ้างอะอาวุธ tier 3อาวุธ tier 3นี่ต้องดันนะเพื่อน เราต้องดันนะ แล้วสรุป32เนี่ยขายไหมหรือยังไง ที่เพื่อนรออยู่
จะขายได้ไหมมันขายได้อะไร
ไม่รู้เห็นเขาบอกว่าเขาจะเอารถประมูลให้คันนึงแล้วก็บวกเงินเลย
ก็เก็บไว้ก็ได้เพื่อน อยากได้เป็นเงินนะเดี๋ยว
อ๋อเป็นอยากได้เป็นเงินก็บอกเขาได้เขาบอกเอาเป็นเงิน100เพราะเขาจะให้รถประมูลบวกเงินเลยถ้าเราอยากได้เป็นเงิน100ก็เป็นเงิน
เอาเท่าไหร่อ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
ถ้า800เขาจะซื้อไหมนะ เพราะล่าสุดกูถามไปดำว่ามีคนเสนอมา800ป่ะดำ
ใช่ทีมเล็ก
เอาไง
ไม่รู้กูอยากขายได้มากที่สุดอะ
แล้วแต่ หรือ
ถ้าขายต่ำกว่านั้นก็เก็บไว้ใช้ด้วย
หรือจะเก็บไว้ผมใช้ไมโบเยตีครับผมอยู่คอมยิมผมป่วยด้วย งั้นเดี๋ยวลองคุยกับพี่ปืนดูนะ ว่าจะยังไงแต่มันไม่ได้จำเป็นสำหรับเราไงรถอะถ้าในช่วง แบบนี้นะ
ใช่ใช่
มันต้องไป
ฟรีทำไมจะไม่กลับ
เอาเงินมา ไอ้นี่ดีกว่า ทรัพยากรต่างๆด้วยแล้วพวกเกาะพวกอะไรมึงมีปะ
มีเกาะมีอยู่
เดี๋ยวมีของที่โบด้วยเยอะอยู่ พวกเกาะพวกอะไรเยอะ
ของเล่นนะกูเหลือเยอะอยู่แต่ว่า ขาดแค่พวกรถนั่นแหละเพราะรถมันไม่มี
พวกฟูลโหลดอะไรเยอะอยู่รถเราขายไปยังอะดำรถเราอะ
ขายแค่บางคันไม่ขายพวกแค่รถยอดแล้วก็แลมโบคันเดียวที่
เฮ้ยอะไรอะ story เฮียอะไรล่ะ
2-1ไงไอ้บอล
ฮะ
40 ต่อ 50ป่ะ
21
ใช่เหรอวะ
50อ่ะใช่ครับ
ใช่ไม่ได้40 คน
ไม่ได้ 40
อีก2แก๊ง tier 2
กับเวท
โอ้โห
บนหลังแค่10เองเนี่ย
90 คนอ่ะ
มันเอาอย่างนี้เลยเหรอ
พาเขาอยากให้เล่น
รั่วอะไรวะเฮีย
ชนะได้ 25M มั้งพี่บอล
สองแก๊งลุ่มหนึ่งนะ
ใช่พี่ใช่
รั่ว อ่ะแล้วไม่มีอะไรต้องเคลียร์แล้วแม่ของมึงของกูเคลียร์ได้เรียบร้อยแล้วเพื่อน ที่เหลือก็เหลือพวกใบแดงพวกอะไรเนาะไม่ได้มีอะไรใช่ไหมเราจะเริ่มรันกันวันไหนอย่างนี้ดีกว่า
อาจจะสลัง16นะเพื่อนถ้างั้นเพราะกูติดต้องไปเที่ยวกัน วันที่11ส่วนใหญ่พวกกูก็จะไม่อยู่กันละ
นั่งเครื่องหรือนั่งรถ
นั่งเครื่อง
เครื่องตก
แต่คนอื่นอ่ะ คนอื่นมันก็จะไปประมาณคนอื่นมันก็นั่งรถนี่มัน
อ่ะโอเคเพื่อนได้แล้วนะ เดี๋ยวพอถึงวันนั้นค่อยมารวมแต่ว่าเราควรไปขึ้นสล็อตไว้นะก็คือให้มันเต็มสล็อตไปเลย
เออนั่นแหละก็จะขึ้นไว้เดี๋ยวรอ
full slot เลยเผื่อ
ไอ้ทหารมาปลดก็เข้าไป
เออเผื่อใครไม่ได้ไปใครไม่ได้อะไรมันจะได้เล่นได้เพื่อน นะ มันไม่งัดลงงัดร้านอะไรแบบได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ยากละ
เริ่มต้นปีใหม่อะ
ที่เหลือไม่ใช่ปัญหาหรอกเดี๋ยวทรัพย์สินอะไรเดี๋ยว ขายเฮี้ยนเลยพวกแบบพวกรถ ตั๋วกู
ขายมันเอาราคาพอ
เออรถตั๋วรถอะไรเดี๋ยวขายเดี๋ยวกูจะไปคุยเรื่องรถประมูลพี่เบิร์ดแค่นั้นแหละ ถ้าเกิดได้ประมาณ800จะขายใช่ไหมแต่เราไม่ได้เอารถไม่เอารถใช่ไหม
ไม่เอาเว้ยไม่เอา
เอาเป็นเงินอย่างเดียวเนาะ
ใช่ใช่
เออได้
800ไม่รวมป่ะพี่เล็ก
800ไม่รวมนะเพื่อน
เออ แล้วเราก็ไอ้นี่นะเอา เขาเรียกอะไรดันอาวุธ tier 2อะโฟกัสที่อาวุธ tier 2หลังนี้เราก็ดันยับอะ
กูอยากดันยูโวเดี๋ยวเพื่อนกูว่าลองเล่นมามัน กูมีมาเช 7-8 คนจริง
ก็คือในความคิดของมึงไออาวุธ tier 2ช่างมันขออีโวว่างั้นเถอะ
เออขออีโว
tier 2ต้องบอกไอบอลอยู่ว่าเรามีเยอะอยู่นะมาเชตอนเนี้ยมาเช
ไม่จริงเมื่อมึงเข้ามาก็มี7-8 เล่มอยู่แต่ว่าพอกลัวมาลองเล่นดูอ่ะมันเล่นไม่ได้เว้ย
มี7-8
ตอนนี้ของฝั่งโฮมีอาวุธแบบอย่างนั้นนะกี่คนนะแบบสนับกับมาเชีย
สนับมี2แล้วก็
พอมีนะ
มาเชมี7
เอ้ยน่าจะพอๆกันเราไปเล่น airdrop น่าจะแข่งโป๊กอยู่ แต่อีโวไม่มีเลยใช่ป่ะ
ใช่อีโวไม่มี
โอ้โห
แต่มันหนักตรงอีโวมันซ้ำไม่ได้เพราะว่า
ไอพี่ของเรามีแค่2เพื่อน
มี2กระบอก
กูกับมึง
อีโวมีแต่รถนั่งเสียพี่วัน
ไอ้เหี้ยรั่วเลย
จะขึ้นให้กูหนึ่งเหรอ
โอ้ไว้ก่อนเลยเฮีย
ก็เป็นสาม
ไว้ก่อนเลยอยากขึ้น
วันนั้นคุยกันบอกว่าจะขึ้นให้กูกระบอกเลยกิน
หลอกพูดหลอกแม่งไปงั้นแหละไอ้เฮีย
มึงมาดิเพื่อนกูขึ้นให้กระบอกหนึ่งคืออะไร
กูหลอกแม่งหลอกล่อซื้อไปงั้นแหละ
สัญญามันจะขึ้นอีโว
รอซื้อรอซื้อรอซื้
รออีโวเลย
รอซื้อรอซื้อ
เหมือนรอส่งเก้าอี้ให้มึงอ่ะ
วันเหยื่อวันเหยื่อล่อปลาวันเหยื่อล่อปลาเพื่อนวันเหยื่อล่อปลา มาแล้วดิติดเอนี่ติดขื่อแล้วดิเรียบร้อยหวานเจี๊ยบอ่ะงั้นเราไปโฟกัสที่อีโวนะเพื่อน ถ้างั้นเดี๋ยวกูจะได้รีบไปขายรถแล้วก็มึงจะรันให้ใครก็ตามนั้นเลย ซื้อหรือจะตีเองก็ได้แต่ซื้อมาเยอะๆเราไปตีพร้อม
ถามตรงๆอ่ะตัวมั่นใจตีป่ะ
ถ้าจะตีมันมีสูตรอยู่ ต้องมีเยอะๆจริงๆนะถ้ามีแบบ10 อัน 20 อันอะไม่เอาอ่ะ
30 เศษ
30 40 อันอะแล้วมาตีอ่ะอันนั้นได้เยอะด้วยถ้าแบบนั้น แต่ถ้าเกิดแบบเรามีแบบไปหยอดเนี้ยเหมือนมันเสียของทิ้งอะ แล้วก็ตามนี้แหละไอเลส ยินดีต้อนรับทุกคนนะแม่เฮีย เดี๋ยว หลังจากนี้ก็เหนื่อยหน่อยนะทุกคน ภายในเดือนนี้แหละเราไม่ต้องรอนานอะไรเหมือนที่บีมันบอกหรอก2 อาทิตย์ก็พอแล้ว ขึ้นไปกระทืบกับไอ้นี่เลย ทีเป็นเอ็กเลยเพื่อน2 อาทิตย์พอเราจะเอา
โอ้ย
ฟังกูนะ
ครับเลยครับรอดูครับ
นับจากวันนี้2 อาทิตย์ เราจะไปเอาสูตรดำจากทีเป็นเอ็กไดมอนเฮด สูตรดำซัมเมอร์มันคือไดมอนเฮดไว้เพื่อนทีเป็นเอ็กไว้ก่อนเลยเก็บไว้ตรงนั้นแหละ ไป เลสไปทุกคนเข้าวอนะวอเราต่างนี้เป็นวออะไรอ่ะ
11ครับพี่
11
11นะวอ11โอเคไอเลสพาคนไปเข้าแก๊งเลย
เพิ่มอีโวสักสามกระบอกได้เพื่อน
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวขาย
ไก่พีอีกหนึ่ง
ขายรถมาไงขายรถมาแล้วก็เอาดิมึงเอาใครขึ้นอ่ะมึงก็เอามาเลย ดันแม่งว่ะเฮียเงินนะเอาเก็บไว้ทำไมอ่ะ
เออกูเริ่มเห็นภาพแล้วทั้งนั้นอะ แต่
กลัวเฮียอะไร รถช่างแม่งอ่ะหาเช่าหาอะไรเอาอ่ะ
เห็นเทพใส่สีดำเหรอ
ฮะ
ไอ้ไม่เลสน้องเดี๋ยวเอานี่ไอเคียวเอาสอง
อ่ะทีนี้ผมมาแล้วทุกคน อันนี้ก็ไดมอนเฮดนะพวกเลสมันกลับมาทำนะ ส่วนตัว ผมมองว่าถ้าเลสทำมันก็โอเคอยู่แล้วล่ะเพราะมันมีเวลามากกว่าผมแน่นอนอยู่แล้ว แล้วตอนนี้กูสภาพกูเป็นอย่างเงี้ยป่วยอย่างเงี้ยให้กูทำอะไรได้ อันนี้ผมไม่ได้ขึ้นไปด้านบนนะครับเพราะว่า ถ้าผมขึ้นไปด้านบนเนี่ยผมกลัวมันจะไหลนะผมนั่งอยู่ขอบยิมดีกว่า นะครับ อันนี้ผมอยู่ในยิมนะเสียงไมค์อาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยเพราะว่า มันเป็นไมค์